ใครทำพระคุณกับเราเราก็ต้องระลึกถึงพระคุณของท่านผู้นั้น ไม่ปล่อยผ่านที่ได้ดิบได้ดีรอดเนื้อรอดตัวมาถึงวันนี้นะเพราะเกิดจากท่านผู้นั้นมีพระคุณอย่างนั้นอย่างนั้นกับเรามานี่เป็นวิสัยของคนดียิ่งทบทวนมากเท่าไหร่ใจยิ่งผ่องใสมากเท่านั้นเมื่อมันผ่องใสมากเท่าไหร่ก็อยากจะตอบแทนกลับไปด้วย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่หนึ่ง ซีรีส์คำ ครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้นำเสนอเรื่องราวข้อคิดธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องการตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และก็ผู้มีพระคุณ การตอบแทนบุญคุณแบบไหนซึ้งใจที่สุด วันนี้หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ จะมาให้หลักคิดกับเราในเรื่อง ตอบแทนพระคุณอย่างไรซึ้งใจที่สุด รับรองเลยนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมได้ฟังคำสอนช่วงนี้ของรายการจบแล้ว จะสามารถเข้าใจหลักการในการตอบแทนบุญคุณได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ในการตอบแทนนะมันขึ้นอยู่ทั้งสองฝ่ายเรามีความสามารถขนาดไหนนี่เรื่องหนึ่งเราเป็นเด็กจะตอบแทนคุณพ่อแม่ได้ขนาดไหนเมื่อเรายังอยู่ชั้นประถมชั้นมัธยมเมื่อเราจบการศึกษามีอาชีพแล้วจะตอบแทนพระคุณท่านได้ขนาดไหนสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่ความรู้ความสามารถของเราด้วยนั่นเป็นประการที่หนึ่งแน่นอนเรามีความรู้มีความสามารถมีความดีได้มากเท่าไหร่ท่านที่เคยมีพระคุณเราท่านก็ปลื้มใจมากเท่านั้นโอ้โห ท่านทุ่มเทให้กับเรามาเนี่ยท่านไม่เหนื่อยเปล่าเลยนะความยากอยู่ตรงนี้ถ้าท่านเหล่านั้นน่ะมีความดีพร้อมหมดทุกอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพร้อมหมดทุกอย่าง แล้วนึกถึงพระคุณท่านที่ให้คำสอนมาทำให้เราปิดนรกเปิดสวรรค์กับตัวเองได้ถางทางไปพระนิพพานได้นะแล้วเราจะตอบแทนพระคุณของพระองค์ท่านได้ยังไงเนี่ยจะตอบแทนคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะช่วยหิ้วช่วยแก้ไขไอ้ที่ยังไม่ดีนะช่วยลากมาให้มันเป็นคนดีด้วยเถอะอ้าวนี่ก็ตอบแทนคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็อยู่ในลักษณะหนึ่ง อันที่สองการที่เราตั้งใจศึกษาธรรมะของพระองค์เอาธรรมะนั้นมาไว้ในใจนั่นก็เป็นการตอบแทนอย่างหนึ่งเพราะรักษาคำสอนของพระองค์ไว้การที่เราไปช่วยอธิบายให้คนอื่นก็ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการตอบแทนพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกแม้แต่คุณพ่อคุณแม่หลวงพ่อมีเรื่องนิดหนึ่งจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันมีญาติโยมคนหนึ่งมาที่วัดเขาอายุประมาณสามสิบกว่าๆมาสองคนสามีภรรยาก็เลยถามเขาเนื่องจากมาในวันธรรมดาไม่ได้มาในวันเสาร์อาทิตย์อ้าวเราไม่ได้ทำงาน ไม่รู้จะทำอะไรที่บ้านไม่มีงานอะไรให้ทำเพราะว่าทุกอย่างมีหมดฐานะดี งั้นได้ดูพ่อดูแม่เปล่าก็ไม่รู้จะดูพ่อดูแม่เรื่องอะไรเรื่องสุขภาพอะไรจะดูท่านหรือเปล่าคุณพ่อเป็นเจ้าของคลินิกเองเลยไม่รู้จะดูอะไรในเรื่องนี้ข้าวปลาอาหารคุณพ่อคุณแม่ดูแลยังไงมั่งหรือเปล่าเขาก็หัวเราะคุณแม่เป็นเจ้าของภัตตาคารเรื่องอาหารเลยไม่ต้องห่วงเขาเลยไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้อืม พอเขาพูดเท่านี้นะ เออใช่ การตอบแทนพระคุณผู้ที่เขามีพร้อมหมดทุกอย่างนี่ไม่ง่ายเลยแต่ว่าเอาละ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะยากในทุกคนก็คือไม่ว่าใคร สิ่งที่เขาขาดขาดอะไรยังปิดนรกเปิดสวรรค์ไม่ค่อยจะได้การตอบแทนพระคุณที่เยี่ยมเลยทำไงล่ะเอาธรรมะไปให้ท่านปิดนรกเปิดสวรรค์ให้ท่านถ้าอย่างนี้เราก็ส่วนมากมักจะขาดกันนะเราก็ไปทำอย่างนี้ให้ท่าน ก็เลยฝากเอาไว้ให้ดูสิ่งสำคัญสำคัญทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้สิ่งก่อสร้างที่สำคัญก็ดีวัตถุอะไรอะไรที่สำคัญก็ดีส่วนมากสร้างขึ้นเป็นการบูชาเป็นการตอบแทนพระคุณผู้มีพระคุณที่เขาสร้างกันมาอยู่ในนี้อนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์แต่ละองค์เนี่ย ไม่รู้จะอะไรไปตอบแทนท่านเลยสร้างอนุสาวรีย์ให้ท่านแต่แค่สร้างยังไม่พอปฏิบัติตัวให้ดีตามท่านด้วยนะนี่แหละตอบแทนเยี่ยมไปฝากเป็นข้อคิด
การตอบแทนพระคุณที่ซาบซึ้งที่สุด คือการทำให้ผู้มีพระคุณปลื้มใจในความดีและความสำเร็จของเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การตอบแทนสามารถทำได้ตามความสามารถและบทบาทของเราในแต่ละช่วงชีวิต เช่น การตั้งใจศึกษาและปฏิบัติคำสอน การช่วยเหลือผู้อื่น ให้เข้าถึงธรรมะ และการทำสิ่งที่ดีเพื่อสังคมและโลก สิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงความกตัญญูและเป็นการตอบแทนพระคุณอย่างลึกซึ้งที่สุด สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่องตอบแทนบุญคุณอย่างไรซึ้งใจที่สุด ที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้เมตตามาให้หลักคิดในเรื่องของการตอบแทนบุญคุณ ตอบแทนความกตัญญูได้อย่างลึกซึ้ง ไม่เพียงแต่เราจะมีความรู้ความสามารถนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการสร้างความดีติดตัว เพราะความดีเหล่านี้นะคะ จะคงอยู่ตลอดไป แค่นี้คุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณก็ภาคภูมิใจในตัวเราแล้วค่ะ สำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ เราจะพบกับเรื่องราวความประทับใจที่ลูกศิษย์ท่านนี้ได้คำสอนจากหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ได้ความเป็นต้นแบบจากท่านในเรื่องของเสนาสนสูตร ห้า ประการ ซึ่งนำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบหลักสูตรในการสอนเพื่อพัฒนาเยาวชนค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คือจริงๆเข้าวัดครั้งแรกเนี่ยตอนตั้งแต่สมัย เรียนมัธยมเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะก็น่าจะอยู่ประมาณสักเอ่อน่าจะเกือบสามสิบปีนะคะตอนทั้งรัดครั้งแรกเลยนะคะเกือบสามสิบปีเพราะว่ามาสอบตอบขนาดธรรมะทางก้าวหน้าโดยใช้หลักมงคลชีวิตสามสิบแปดประการแต่หลังจากนั้นค่ะก็รู้สึกแบบประทับใจวัดพระธรรมกายแต่ยังไม่ไม่มีโอกาสได้มาอีกทีหนึ่งนะคะจนกระทั่งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตอนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้เราอะค่ะได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้หลักธรรมมากขึ้นนะคะได้มีโอกาสได้ เข้ามาช่วยงานนะคะในในวัดเองก็ดีเราเองอบรมเองก่อนนะคะอบรมเสร็จเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยก็เลยอยากจะมอบสิ่งดีๆเนี้ยให้กับผู้อื่นต่อไปนะคะก็เริ่มมาจากปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมาค่ะอย่างตอนนี้เองค่ะได้มีโอกาสได้เป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยนะคะคือได้เป็นอาจารย์พิเศษสอนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะในภาควิชาปรัชญาและศาสนานะคะ ของคณะมนุษยศาสตร์ค่ะแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรงนี้ค่ะเราได้มีโอกาสสอนวิชาจริยธรรมเพื่อสุนทรียภาพของชีวิตนะคะในวิชานี้ค่ะเราก็เอาหลักธรรมนะคะของหลวงพ่อทัตตะที่เรียกว่าเสนาสนสูตรค่ะมาใช้ในเรื่องของการเอามาจัดเป็นหลักสูตรการสอนนะคะให้กับนักศึกษาค่ะให้กับนิสิตนะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะในวิชาที่เรียกว่าจริยธรรมเพื่อสุนทรียภาพแห่งชีวิตนั่นเองนะคะซึ่งก็ได้หลักธรรมของเสนาสนสูตรห้าประการค่ะได้แก่หนึ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องของการมีศรัทธาค่ะนะคะเราต้องการทำให้เด็กของเราเนี่ยเขามีศรัทธาตั้งแต่ต่อตัวเองด้วยแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องนะคะศรัทธาต่อบุคคลนะคะที่เราควรที่จะศรัทธาด้วยเนี่ยค่ะเพื่อเป็นต้นแบบให้ได้นะคะกับตัวเราเองสองค่ะการที่เรามีอาพาธน้อยนะคะอาพาธน้อยก็คือการที่เรามีสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะเพราะสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราสามารถฝึกฝนพัฒนาตนเองได้สุขภาพเราก็ต้องดีนะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องการมีสุขภาพดีเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะอันที่สามค่ะเป็นเรื่องของการไม่โอ้อวดไม่มีมัญญานะคะคือเราฝึกอยากให้เด็กของเราเนี่ยเป็นคนจริงค่ะเป็นคนที่เขาเนี่ยพูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะคะและก็เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงมีความรับผิดชอบนะคะไม่โทษคนอื่นไม่กล่าวอ้างไม่บ่นนะคะแล้วก็อยู่ที่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องการอยากจะฝึกเด็กให้เราเป็นอย่างนี้นะคะข้อที่สี่ค่ะก็คือเรื่องของปรารภความเพียรนะคะคือเราต้องการที่จะฝึกเด็กอะค่ะให้เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะมีความรับผิดชอบและก็มีวินัยนะคะในการที่จะทำอะไรเนี่ยทำจริงและก็ทำจนกว่าที่จะสำเร็จอันนี้คือเราตั้งใจที่จะให้เขาเนี่ยได้ฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะและสุดท้ายสุดก็คือการมีปัญญาค่ะตรงนี้ก็คือนำในเรื่องของสมาธินะคะเข้าไปให้เขาได้เห็นด้วยว่าปัญญาเนี่ยเราสามารถจำแนกได้ทั้งสามทางเนาะปัญญาจากการฟังนะคะปัญญาจากการที่เราเนี่ยได้ ได้ไตร่ตรองนะคะแล้วก็ปัญญาที่เกิดจากการที่เราเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมหรือว่าการนั่งสมาธินั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นปัญญาที่ในเรื่องของการที่เราได้พัฒนาเด็กของเด็กนะคะให้เกิดขึ้นหรือว่าการที่เราได้พัฒนาเด็กของเขาอะค่ะให้มีการเตรียมความพร้อมเนาะแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ได้มีโอกาสได้เป็น คณาจารย์คณะกรรมการตัดสินนะคะของโครงการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกหรือว่า Change the World Speech Contest นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการประกวดในระดับของประถมศึกษาตอนปลายนะคะมัธยมศึกษาแล้วก็จนถึงระดับอุดมศึกษาค่ะซึ่งก็มีการประกวดด้วยกันสามภาษาด้วยกันทั้งไทยจีนอังกฤษนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นการประกวดในเรื่องของการสื่อสารเพื่อสันตินั่นเองค่ะจริงๆเราต้องการจะสร้างผู้นำรุ่นใหม่ผู้นำที่เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกที่มาจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะซึ่งการที่เราจะเป็นผู้นำที่เปลี่ยนแปลงโลกได้เนี่ยค่ะมันต้องเริ่มมาจากการเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองก่อนนะคะและการเปลี่ยนแปลงตัวเราจะได้ดีนั้นก็คือต้องมาจากความคิดที่ดี เมื่อเรามีความคิดที่ดีก็จะเป็นคำพูดที่ดี เมื่อคำพูดที่ดีการกระทำก็จะออกมาดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเด็กเหล่านี้ค่ะ คือเราไม่ได้ต้องการแค่คนที่เก่งในการที่จะพูดได้เก่ง แต่เราต้องการให้เด็กเหล่านี้มีคุณธรรมด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กที่เข้ารับการประกวดตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้เข้ารอบนะคะ ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเข้าค่ายค่ะเรียกว่าค่าย Change the World Speech Contest นะคะ แล้วก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของ mindset ในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมค่ะ ให้กับเด็กเหล่านี้ด้วยค่ะ ในเรื่องของ mindset ของความเป็นผู้นำที่ดีจะต้องเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ หรือว่าการสื่อสารเนาะที่ดีที่เกิดประสิทธิภาพเนี่ยก็ใช้หลักของการมีวาจาสุภาษิตนะคะ ซึ่งก็ได้แก่หนึ่งก็คือเป็นคำจริงนะคะ เป็นคำสุภาพนะคะ พูดถูกกาลเทศะเป็นประโยชน์ และก็ประกอบด้วยจิตเมตตานะคะ ซึ่งหลักของวาจาสุภาษิตห้าประการนี้แหละ ก็จะเป็นหลักเบื้องต้นที่จะให้กับเด็กทุกคนค่ะ เขาได้พูดว่านักพูดดีๆก็จะต้องประกอบไปด้วยหลักวาจาสุภาษิตนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณอัชฌา หลิ่วเจริญ โค้ชบุ๊กกี้ โค้ชและวิทยากร กระบวนการเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายใน อาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยค่ะ ที่อุทิศตนเพื่องานพระพุทธศาสนา ได้นำหลักธรรมเสนาสนสูตร ห้า ประการค่ะ ซึ่งหลักธรรมประกอบไปด้วย หนึ่ง มีศรัทธา สอง มีอาพาธน้อย สาม ไม่โอ้อวดไม่มีบัญญา สี่ ปรารภความเพียร ห้า มีปัญญา การนำหลักธรรมเหล่านี้นะคะ มาเป็นแนวทางในการสอนนั้น จะช่วยพัฒนาเยาวชนให้มีคุณธรรม และสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ในครั้งหน้านะคะ เรายังคงอยู่กับโค้ชปุ๊กกี้กันต่อ กับการสร้างบารมีและการขยายงานเยาวชน ห้ามพลาดนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะเราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ